สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ เช้าวันนี้ก็มาชมนกชมไม้อีกสำหรับ ป้าเปียกก็ชอบมุมนี้มากเลย เพราะว่าพวงครามนี้เมื่อก่อนเคยมีซุ้มใหญ่มาก แล้วก็มีดอกเต็มหมดเลยที่ระเบียงข้างบ้าน ข้างห้องนอนของป้านะคะ แต่เรามีความจำเป็นที่จะขอพื้นที่คืน เพื่อไปทำห้องฟิตเนสนะคะ ขอพื้นที่ ตรงนั้นคืน จำเป็นต้องเทพื้นเทอะไรให้มันดูสะอาดสวยงาม เราก็เลยต้องย้ายพวงครามออกไปไว้ที่อื่นนะคะ แต่พูดถึงซุ้มนั้นนะ ไม่อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ มันก็ตายไปเพราะว่าเราย้ายหลายครั้งมันก็ไม่รอดนะคะ แต่ซุ้มนี้เป็นที่เอามาปลูกใหม่นะคะ เอามาปลูกใหม่มันเพิ่งจะมันไม่ยอม แตกกิ่งมันไม่ยอมไป ที่ไหนเพราะว่า มันชอบไม้ รู้อยู่ว่าชอบไม้นะคะเราเอาทำโครงเหล็กคานเหล็กให้แบบนี้ มันก็ไม่ไปเลยนะคะเครือของไอ้พวงครามนี้มันไม่เลื้อยไปตามเหล็กนะคะ เนี่ยขนาดมันพยายามเกาะเกี่ยวขึ้นไปแบบตั้งแต่ข้างล่างตรงนี้ มันก็แค่เกาะเกี่ยวขึ้นไปถึง พอถึงข้างบนมันก็ไม่ยอมไปไหนนะคะ ไม่ไปตามเหล็กถ้าเราป้าเปียกเคย ดัดหลายครั้งแล้วที่จะให้ไปกับเหล็ก ก็ไม่ยอมไป คุณลุงก็เอาไม้ไผ่มาแซมอยู่นะคะ เอาไม้ไผ่มาแซมเขาก็ไม่ไปเกาะที่ไม้ไผ่ เขาก็ยังพยายามที่จะเลื้อยขึ้นไปสูงๆ แต่มันก็ขึ้นไม่ได้นะคะต้นเต่าร้างนี้ก็มันไม่สามารถที่จะให้มันเกาะเกี่ยวขึ้นไปได้เนาะ แต่ถ้ามันเกาะไปได้มันอาจจะขึ้นก็ได้แต่ป้าไม่ให้ขึ้นเดี๋ยวมันจะหนักเกินไปมันจะพังลงมานะคะ เพราะว่าต้นเต่าร้างก็ใช่ว่าจะแข็งแรงนะคะแข็งนอกอ่อนในเหมือนกันนะคะกลุ่มนี้ อันนี้ก็เลย เนี่ยแสงอาทิตย์กำลังส่องแสงวิบวับ ขึ้นมาในตอนเช้านะคะ แต่มันก็สายแล้วล่ะตอนนี้เพียงแต่ว่าต้นไม้มันเยอะ กว่าที่พระอาทิตย์หรือไม่ก็กว่าดวงจันทร์จะโผล่พ้นปลายไม้นี่ก็จะใช้เวลานานนะคะจะดึกจะสายอะไรแบบนี้ อันนี้ก็มาชมนกชมไม้เพราะว่าป้าชอบ ดอก พวงครามนี้จริงๆมันสวยนะคะ ดูสิเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรอ่ะถ้าจะเป็นช่อ มันก็ออกช่อมาอีกนะ ถ้าจะเรียกว่าเป็นช่อ ต้องเรียกว่าเป็นยอด ใช่ใช่ใช่ ต้องเรียกว่าเป็นยอด ยอดหนึ่งนะคะ แตกออกมาดูซิขนาด ยอดนี้นับดู 1 2 3 4 5 6 ยอดนี้มี6ช่อเลยนะคะ ที่ป้ากำลังดูอยู่ตรงนี้ แล้วแต่ละช่อก็เป็นพวงใหญ่อยู่ มันก็เลยสวยงาม นี่ป้านับซุ้มนี้นะ ยอดนี้ แล้วก็ยังมียอดอื่นอีกนะคะ ยอดอื่นอีก แล้วก็จะแตก เนี่ยขนาดยอดข้างล่างตรงนี้ก็มี3ช่อ เห็นไหมคะ แต่ละยอดนี้แตกออกหลายช่อ แต่ยอดนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะ ที่ป้าถ่ายอยู่นี้ มันมี6ช่อ สวยนะคะ นี่แหละเสน่ห์ของพวงครามนะคะ ทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นดอกอะไรนะ พูดถึงไม้ดอกนะ ไม้ดอกมันก็จะมี ธรรมชาติเป็นของมันเองนะคะ แต่ละชนิดก็มีธรรมชาติเป็นของเขาเอง มันก็เลยใช้ศัพท์ไม่ค่อยถูกเนาะ ของมัน <laughs> ถ้าจะใช้ศัพท์ตามที่ถูกนะคะ ก็คือต้องเรียกว่าพวกมัน แต่ว่าเรารักเขา อย่างป้าเปียกนี่รักดอกไม้ ต้นไม้ก็จะเรียกว่าเธอ หรือเขาก็ได้นะ สำหรับป้าเปียกเนี่ยนะคะ คือความสุขของเรา เราบัญญัติคำไหนขึ้นมาก็ได้ เราจะบัญญัติคำอะไร แม้แต่บุคลาธิสถานที่ในภาษาไทย เราก็สามารถที่จะยก เอาอะไรก็ได้จากจินตนาการของเราขึ้นมาเป็น เหมือนคนก็ได้นะคะ เป็นตัวแทนเหมือนคน ก็ได้นะคะ เหมือน ลมพัด แล้วก็ยิ้มทักทายให้ป้า เหมือนกับว่ารู้ใจกำลังเหงาอะไรแบบเนี้ย ลมพัดมาทักทายกับป้าเปียกกับป้า เหมือนจะรู้ว่าใจป้ากำลังเหงา ไม่เป็นไร ป้าก็มีพวกเรา <laughs> พร้อมที่จะเล่านิทานสู่กันฟัง <laughs> อะไรประมาณนี้ โอ้โห ป้าเปียกก็ด้นไปเลยนะเนี่ย ชอบนะคะ อยากจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่า อยากอยู่ตรงนี้นานๆ เพราะว่าอีกหน่อยเขาก็จะวายไปเนาะ สีของเขาเมื่อเริ่มวายก็จะกลายเป็นสีซีดซีดแล้วก็เขียวๆ ซีดกลายเป็นสีค่อยๆเขียวค่อยๆเหลืองแล้วก็ซีดลงแห้งลงนะคะสำหรับพวงคราม แต่ก็อยู่ได้นานหลายวันอยู่นะคะ อยู่ได้นานหลายวันป้าจึงชอบมากเลย มองลงมาจากบนบ้านก็เห็นสบตากับพวงคราม ก็ดูงามดูสวย ทำให้สวนแต่งแต้มสวนให้มีสีสันสวยงามนะคะ อันนี้แหละ ตอนนี้ป้ากำลังปล่อยน้ำนะ ที่ป้ายืนอยู่ตรงนี้ ป้าก็ปล่อยน้ำใส่ต้นไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็ออกไปทำงาน ก็ไม่มีเวลาที่จะรด โซลาร์เซลล์ยังไม่ขึ้นมาตอนเช้า ก็ใช้น้ำประปา น้ำบาดาลไฟฟ้า รดเอานะคะ วันนี้ป้าเปียกจะไปกับคุณลุงนะคะ พี่ปอยก็แบ่งทีมไปอีกทางหนึ่งนะคะ อันนี้มาให้ดูโมกบ้าง โมกก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ ถึงแม้ว่าจะวายไป ฤดูกาลของเขาโมกนี้ก็คือวายไปเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีเหลือให้พอได้ชม แล้วก็หอมมากด้วยนะคะเนี่ย หอมมากด้วยสำหรับโมก เดินผ่านไปผ่านมาก็มันชื่นใจอะเนาะ แต่มันก็เป็นไม้ที่ดอกเล็กๆ เกสรไม่ได้ฟุ้งกระจายนะคะสำหรับโมก เป็นดอกเล็กๆ ไม่มีเกสรฟุ้งกระจายไป ทำให้อาจจะเสียสุขภาพสำหรับคนที่แพ้เกสรดอกไม้ แต่ป้าก็พยายามที่จะเอาดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมที่เกสรมันไม่เยอะนะ ป้าเปียกเลือกดอกไม้ ถ้าจะเอาดอกไม้หอมมาปลูกก็เลือกที่มีกลิ่นหอม แต่เกสรไม่เยอะเหมือนมะลิเนี่ย มะลินี่ก็ดีนะคะ กลิ่นหอมมาก แต่เขาไม่มีเกสรที่จะฟุ้งกระจายนะ กาละเวกแบบนี้ แล้วก็กลุ่มของงาช้าง ลิ้นมังกร เขาก็มีเกสรอยู่ แต่มันก็เป็นอยู่ในกระถางเตี้ยๆ ไม่ลมพัดไม่ฟุ้งกระจายนะคะ ก็แค่ส่งกลิ่นหอมมา เหมือนดอกราตรี แล้วก็รสสุคน รสสุคน แล้วก็สายหยุดอะไรแบบเนี้ย เป็นไม้ที่มีกลิ่นหอม แต่เกสรไม่ฟุ้งกระจาย แต่รสสุคนนี้เกสรเยอะอยู่นะ รสสุคนนี้เกสรเยอะอยู่ แต่มันก็ดอกไม่ใหญ่ ถึงแม้ว่าจะมีเกสรเยอะ แต่มันก็ ตรงที่ป้าปลูกเอาไว้ซุ้มประตูตรงนั้นมันก็ไม่ฟุ้งกระจายไปที่อื่นนะ เราเดินผ่านไปใกล้ๆ มันก็ได้กลิ่นหอมอะไรแบบเนี้ย ก็วันนี้มีความสุขกับการที่ได้ชมดอกไม้ โอ้ มือป้าไม่นิ่ง เพราะว่าไม่ได้ใช้ขากล้อง แต่ท่านใดผ่านเข้ามาชมก็ <laughs> ต้องขออภัยด้วยเด้อ มือไม่นิ่งเลย สำหรับคลิปนี้เช้านี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากมาย สวัสดีค่ะ